สวัสดีค่ะนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยวันนี้ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ ดนตรีในไพรกว้างนะคะสำหรับในเรื่องของดนตรีในไพรกว้างจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้คุณครูมีการ์ตูนแอนิเมชันมาฝากนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนดนตรีในไพรกว้าง ณ ป่าอันกว้างใหญ่ สัตว์อาศัยกันสุขี นกลิงหมูอ้วนพี กระต่ายหมีแสนสุขสันต์ ถึงวันประชุมป่า สัตว์พร้อมหน้ากันครบครัน เสือประกาศไม่ช้าพลัน ถึงงานวันประจำปี
พวกเราจะจัดงานเพื่อประสานสามัคคี รักกันฉันน้องพี่ สร้างไมตรีผูกพัน
ไก่แจ้เสนอว่า งานนี้น่ามีแข่งขัน บรรเลงดนตรีกัน ไม่เหหันทุกเวลา
สัตว์ป่าต่างเห็นชอบ พร้อมจะช่วยคิดนำพา ชักชวนกันเฮฮา เร่งปรึกษาตะเตรียมกัน
ลิงน้อยเกิดความคิด ชวนหมู่มิตรร่วมประชัน เต่านกกวางเพื่อนกัน ไม่แปรผันดำเนินงาน จัดตั้งวงดนตรี แบ่งหน้าที่ร่วมประสาน ร่วมใจเป็นทีมงาน เร่งคิดอ่านคิดชิงชัย ฉิ่งฉาบปี่กับฆ้อง ระนาดกลองหามาไว้ จะเข้ขลุ่ยดนตรีไทย ซอสามสายซอด้วงอู้ เครื่องดนตรีพร้อมกัน หาครบครันหมายเชิดชู
ดนตรีไทยนั้นมีครู ให้ผู้รู้ได้ชื่นชม ทีมงานใฝ่ฝึกฝน ด้วยอดทนและเกรียวกรม ไม่ท้อไม่ตรอมตรม ล้วนชื่นชมและยินดี
พอถึงวันนัดหมาย สัตว์มากมายเร่งเร็วรี่ เพื่อร่วมงานพิธีประจำปีกลางพงไพร
ผลไม้อาหารครบ กองสมทบกินไม่ไหว เพราะร่วมแรงร่วมใจด้วย
ท่วมท้น
สามัคคี
ช้างป่าเป็นประธานกล่าวขานไข เอ่ยวจี ครบรอบประจำปี งานวันนี้น่าคื้นเครง การประกวดดนตรี รางวัลมีให้ทีมเก่ง
ขับกล่อมเล่นบรรเลง
ให้เพลินเพลงทั้งพนา
จากนั้นจับสลาก สัตว์ส่วนมากมาพร้อมหน้า
ก่อนหลังตามกติกาไม่รอช้ารีบประชัน
หลายวงขึ้นเวที ปะหม่ามียืนขาสั่น ไม่กล้าชวนขบขัน ผู้ดูนั้นล้วนสนใจ บางวงพอขึ้นแข่งก็แย่งเล่นบรรเลงไป ไม่ซ้อมไม่ฝึกไว้ ไม่สนใจสามัคคี ต่างถกต่างทุ่มเถียง มัวแต่เกี่ยงจ้องราวี หนีกลับกันก็มี ไม่พาทีน่าละอา ถึงคราววงลิงน้อย ต่างเกี่ยวก้อยไม่กังขา รักมั่นและสัญญาร่วมกันพาขึ้นเวที ดนตรีบรรเลงเพราะฟังสนอแสนสุขี สดชื่นรื่นฤดี สามัคคีแสนภูมิใจ เพราะมีความมานะไม่ลดละงานยิ่งใหญ่ แข่งขันจึงได้ใช้แสนสุขใจไปนานเอ่ย
<coughs> วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆน้อยใหญ่ในผืนป่าแห่งนี้ ขอบคุณที่ทุกๆคนมีความรักและสามัคคีให้กันและกัน ทำให้ป่าแห่งนี้มีแต่ความสงบสุข ขอให้เพื่อนๆทุกคนสนุกสนานกันต่อได้แล้วครับ
หลังจากที่นักเรียนดูแอนิเมชันดนตรีในไพรกว้างไปแล้ว สนุกสนานกันเลยใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับแผนผังโครงเรื่องดนตรีในไพรกว้างกันก่อนนะคะหนึ่งเลยนะคะ นักเรียนเกี่ยวกับตัวละคร นักเรียนเห็นตัวละครอะไรบ้างคะในเรื่องนี้ เป็นสัตว์ใช่ไหมคะนักเรียน มีสัตว์มากมายหลากหลายชนิดเลยนะคะ หนึ่งเลยคือช้าง หมูนะคะ เต่า เสือ หมี กระต่าย กวาง ลิง กบ ไก่นะคะ และสุดท้ายคือนกนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะส่วนที่2นะคะก็คือเป็นเรื่องของฉากนะคะนักเรียนฉากที่ใช้ในเรื่องนี้นะคะส่วนมากจะเป็นฉากที่อยู่ในป่านะคะเนื่องจากว่าตัวละครของเราเป็นสัตว์นั่นเองนะคะฉะนั้นจึงใช้ฉากในป่าค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาลองลำดับเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดในเรื่องกันนะคะ เหตุการณ์แรกเลยนะคะก็คือมีการประชุมกันนะคะเกี่ยวกับการจะจัดกิจกรรมแข่งขันการประกวดดนตรีนั่นเองนะคะจากนั้นนะคะลิงนะคะก็ได้จัดตั้งวงดนตรีขึ้นมาและมีการซักซ้อมดนตรีเป็นอย่างดีนะคะจนมีความเชี่ยวชาญและความพร้อมทำให้ วงของลิงนะคะได้รับชัยชนะนะคะจากการแข่งขันดังกล่าวนั่นเองนะคะ ที่วงของลิงชนะได้นะคะนักเรียนเป็นผลของเหตุการณ์ก็คือมีแค่วงของลิงวงเดียวนะคะที่มีการซักซ้อมดนตรีนั่นเองนะคะผลของเหตุการณ์นะคะจึงทำให้วงดนตรีของลิงชนะการแข่งขันนั่นเองนะคะต่อมานะคะสำหรับ หัวข้อสุดท้ายนะคะคือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือความมานะขยันหมั่นฝึกซ้อมนะคะแล้วก็ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจในการทำงานนะคะถ้าเรามีการร่วมแรงร่วมใจการทำงานก็จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะนักเรียนอยู่ที่หน้า 13 นะคะคือให้นักเรียนเติมหมายเลขนะคะเรียงลำดับเหตุการณ์จากเรื่องดนตรีในไพรกว้างนะคะและเขียนเรื่องราวสั้นๆนะคะเป็นภาษาของนักเรียนเองแล้วก็ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายภาพเขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งคุณครูด้วยนะคะ